สวัสดีจ้ามาพบพ้อกับช่องอีสานบ้านนาพาลุยคือเก่าจ้า วันนี้ก็สิพาพี่น้องเลาะโคกเลาะป่าคือเก่าแล้วค่ะ เบิ่งบรรยากาศวันนี้คือฝนสิตกอีกแล้วจ้าพี่น้อง ตกดุดุตกดีขนาด ไปค่ะไปลุ้นไปชมนำกันเด้อจ้ะ เห็ดผึ้งจ้า ดอกแรกแหกหมานของเรา เห็ดผึ้งเหลืองเนี่ยค่ะยังพอใส่ได้อยู่นะจ๊ะ นี่จ้า โอ้เห็ดผึ้งเอ้ย เห็ดอีกดอกละจ้า งามๆเลยค่ะ เห็ดผึ้งเหลืองอีกดอกจ้า เห็ดอีกแล้วจ้า เห็ดผึ้ง เห็ดผึ้งเหลือง เห็ดผึ้งเหลืองงามๆเลยจ้าพี่น้อง <coughs> นี่เห็ดผึ้งเหลืองงามๆเลยจ้า จ้าอีกดอกหนึ่งจ้า อุ้ยเห็ดหลังเหลอ้าย เห็ดหลังเหล พออีกแล้วจ้า เห็ดผึ้งช็อกโกแลตค่ะ แมนบ่น้อคือเพิ่น <laughs> ลูกน้อยๆเพิ่นก็มีเนาะจ้ะ พี่น้องมึงติล่ะว่าแต่ฝนสิตก อุ้ยพี่น้องจ้ะ งามขนาด เห็ดผึ้งเหลืองจ้าพี่น้อง เห็ดผึ้งเหลืองสวยๆเลยนี่ค่ะ พี่น้องจ้านี่ เห็ดผึ้งต้องจ้า โอ้ยงามคักเลย โอ้ยมันก็อยากสิเปื่อยแน่แล้วเนาะโอ้ยอันนี้ดอกนี้บ่ได้จ้าพี่น้อง อีกดอกหนึ่งอยู่ข้างๆกันจ้าพี่น้อง งามๆเลยจ้ะ โอ้ย สวยงามมาก เห็ดผึ้งตองจ้ะ พออีกแล้วจ้า
หลายคักเลยเบิ่งหน้าขาวเอ้ยเพื่อเห็ดหน้าขาว
อู้ เห็ดหนาขาวก่อน เต็มเลยจ้ะ
หลายแห้งกำลังขึ้นใหม่เลย
เห็ดขึ้นมาพี่น้อง
เห็ดน้ำ
เบิ่ง เห็ดหนาขาว เป็นกลุ่มเป็นแถวไปเลยพี่น้องจ้ะพูดไปข้างหน้าพูดพูด พูดไปทางพูดพูด ป๊าดทำมาหลายประโทษแท้
หลายแห้งกำลังขึ้นเต็มเลยนี่กำลังโผล่ดิน
มันกำลังขึ้นใหม่กำลังวิดดินก็มีนะคะ จุ่มๆมันอาจสิสั้นแน่
นี่เก็บเขาเดียว
พูดเบิ่งเบาฝนได้มากค่ะ
อื้อหลายแห้งหลายแห้ง เบิ่ง
หล่นมือมากก็มี เอาเก็บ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 มาเก็บกันจ้ะพี่น้อง นี่จะดอกใหญ่ๆเลยพี่น้อง นี่จ้ะ โอ้ย ขาผมก็บ่ค่อยมีดินปานใดดอกเอาเก็บจังซี่ นี่จ้ะ
ถุงมันทำหุ่น หลายหลายอู้หู
โอ้ย ใส่กระสาก่อนกิน เดี๋ยว เดี๋ยวไป
อู้หลายแห้งหลายแห้ง อู้หูตัวเก็บเก็บ ฝนที่ตกนะของเฝ้า
ฝนก็สิตกอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเก็บเห็ดฝนตกดูเอาเหลือ
มาอีกแล้ว
คอมเมนต์มากกับว่าคือยังมีเห็ดให้เก็บกันจังสี่ติ เก็บเห็ดออกแลนออกจากป่ากับพ่ท่าน
ฝนมาอีกแล้วเด้อเด้อ
แต่ละ เสือ
เหมือดมาตึ๊บเลย
นี่จ้า เห็ดผึ่งต้องจ้า งามเลยค่ะออกไหมไหม นี่จ้ะ ไปเอาอีกเนาะค่ะข้างหน้าก็มี เออนี่จ้ะ ดอกนึงค่ะ ใหม่ๆงามๆเลยจ้ะพี่น้อง โอ้ยแดดออกแล้ว ว่าแต่สิบ่มีแดดว่าแต่สิตกมาอีกหวามื้อนี้ นี่จ้ะโอ้ยอยู่เป็นกลุ่มเลยค่ะ อยู่เป็นกลุ่มเลยพี่น้องพูดข้างหน้าก็มีอีก นี่จ้ะ นี่จ้าอีกสามดอกพี่น้องเขาอยู่เป็นกลุ่มนะจ้ะ นี่พี่น้องงามๆเลย บ่คืนบ่ฝันว่าสิมาพอเฮ็ดเด้อพี่น้องมื้อนี้ กะกะมา เห็นเพิ่นดินเพิ่นยังเปียกอยู่นะคะก็เลยมา เห็ดผึ้งเหลือง นี่จ้ะ ซูมบ่กล่อง นี่กล่องมันบ่ซูมเด้อจ้ะเลยได้ถือโดน ออกมาจ้า โอ้ยงามขนาด นี่อีกดอกจ้าอีกดอกนี้ดอกนี้ให้งามแห้ง โอ้ย งามคัก เหลือง เห็ดผึ้งเหลืองนะจ๊ะเออพี่น้องเอ้ย นี่ค่ะผึ้งขม ผึ้งขมอีกแล้วพี่น้อง เดือนพฤศจิกาไปเก็บเห็ดผึ้งขม นี่ ป๊าด พูดอีกดอกหนึ่งค่ะ เอาแล้วมาแล้วบาดนี้ สีเพิ่นก็ออกดำๆเนาะค่ะ เราเห็นแล้วนี่จ้ะ เห็ดแหล่เห็ดเห็ดหลังเขียวจ้ะ
จากไกลๆ
นี่ พี่น้องจ้ะ จ้าอีกสองดอกพี่น้อง อุ้ยบ่แม่นสามตัวนี่ สามสอนเพิ่นทั้งหลัง นี่จ้า อุ้ยงามๆเลยจ้ะ พูดเห็ดผึ่ง โอ้ยวันนี้มีแต่สีสันเด้อพี่น้อง มีทุกสีจ้า งามเลยค่ะ โอ้ย นี่พี่น้อง นี่จ้างามๆเลย เห็ดหลังเขียวหลังแหล่หลังค่ะ พี่น้อง บ่มีดินดอกจ้ะดินเพิ่น นี่จ้า อุ้ยสวยงามมากเลยค่ะ เห็ดเขียวเห็ดหลังเขียวหลังแหล่ โอ้ นี่จ้ะพี่น้อง นี่จ้า นี่จ้า โอ้เห็ดเขียว หลังเขียวหลังแหล่ จุ่มเห็ดไข่จ้ะ สองจุ่ม นี่จ้ะ แล้วเบิ่ง เพิ่นดีอยู่เนาะค่ะ งามงามพี่น้องหอมนำ นี่จ้ะ นี่ มีสองดอกเห็นสองดอกค่ะอีกดอกนึง นี่พี่น้อง งามเลยจ้ะพี่น้อง นี่อีกดอกนึงจ้ะโอ้ยหล่มแล้ว นี่จ้า นี่จ้าพี่น้องจ้า นี่ หอมบ่หอมหอม นี่จ้ะ อะไรอีกแล้วจ้ะพี่น้อง นี่ค่ะ หน้าเขียวงามงาม จูมมันค่ะ ปาด งามขนาด นี่จ้า โอ้ย อยู่เป็นกลุ่มเนาะเนาะ โอ้ย นี่ดอกจ้า งามเลยหน้าขาวหน้าเขียวหน้าแหล่เนาะพี่น้องอื้อจำมาปี หน้าแดงหน้าหยังเขาเอ่ย เห็ดแดงเห็ดหยังโอ้ยหลายคน เป็นจำอันนี้ตระกูลเห็ดเห็ดดิน จ้าพี่น้องจุ่ม เห็ดแหล่เนาะค่ะเนาะ จุ่มเห็ดหน้าแหล่ จ้า พี่น้องเห็ดไข่จ้ะ โอ้โห ยังได้อยู่เนาะค่ะเนาะ ยังงามอยู่ แข็ง นี่จ้ะ โอ้ยงามๆเลยพี่น้อง นี่จ้า เห็ดไข่ขาวจ้ะ ไข่ขาวจ้าพี่น้อง นี่เห็ดผึ้ง พูดอีกสองดอก จ้า อุ้ยเห็ดออกเด้อพี่น้องมาเก็บมากันเด้อจ้า เห็ดออกไหมดินกะฝนตกใส่ดุโพดมันก็เลยชุ่ม เป็นอยู่นี่อยู่เป็นกลุ่มอยู่นะจ๊ะอาจสิเสียงดังแน่เสียงคอยแน่เพราะว่าโทรศัพท์มันบ่ค่อยดูด อยู่ละแวกกันเนาะค่ะเนาะพี่น้องอยู่ข้างๆกันล่ะค่ะท้องเพิ่นสิเป็นสีจังสีเนาะเฮ็ดผึ่งจ้ะทายทางพี่บ่เห็นขาไหม <laughs> ขาอยู่ทางพี่โอ้ยนี่จ้าหมดก็อยู่ไปจ้าพี่น้องพออีกแล้วเห็ดหน้าแหล่หน้าแหล่หน้าโมนนี่จ้าเห็ดผึ้งขมเนาะจ้ะเนาะสีสวยสวยพี่น้องอ้าวเบิ่งตาเด้อพี่น้องเบิ่งตาจ้ะนี่พี่น้องถือว่าหมานอยู่เด้อค่ะมื้อนี้ออกไม่เรื่อยปลานี่คืออยู่เฮ็ดออกเรื่อยจ้ะฝนตกบ่เศร้าบ่เทื่อน้องจ้านี่พออีกแล้วค่ะงามเลยงามสุดอก นี่เห็นอีกแล้วค่ะใบใหม่บางใบใหม่บางกล่องข่อยสองดอกจ้าพี่น้องจ้าเห็ดผึ่งเหลืองจ้ามาเก็บทีละดอกเนาะค่ะจ้าโอ้ยไปเลยนี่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 หน่อยตรงบ่ต้องเปิดนะคะเนาะนี่นี่จ้ะอีกดอกหนึ่งค่ะนี่จ้าโอ้ยงามขนาดออกไม่ค่ะตันจูรูอยู่ขาผึ่งจ้าพี่น้องสวยงามพอเห็ดปวกกลุ่มหนึ่งจ้ะพี่น้องโอ้ทั้งขางทั้งหนาอีกนี่จ้ะไปเอาข้างหน้าอีกจ้ะนี่จ้ะโอ้ยเห็ดปวกอย่างละน้ำนี่มีดคอยกระสันนี่ค่ะดอกมันแข็งแห้งจ้ะเอาตัดเอาหนีไว้เนาะค่ะเนาะบ่เอาขาหน่อยบ่ดอก ขาเนี่ยเพิ่นก็ตัดออกเลยเนาะค่ะเพราะว่าแม่งอันปวกมันกินล่ะโอ้ยอย่ากัดกันหลายเถอะเว้ย นี่จ้ะ งามเลยค่ะเห็ดปวกพี่น้อง เป็นว่ายล่ะค่ะกลุ่มหนึ่ง อยู่ไกลๆกันแหละค่ะ เพิ่งนี้เราจะพี่น้อง นี่จ้า สวย จ้ะ เห็ด จุ่มเห็ดเขียวเนาะจ้ะ งามๆกำลังออกใหม่จ้ะ ผึ้งขม จ้ะ ให้ขา อุ๊ยตั้งจูรูอยู่ นี่จ้ะ นี่จ้า งามๆเลยพี่น้อง ป๊าด โอ้ย นี่หน่อยเพิ่นนี่ อุ้ย จ้ะ จ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้ก็ได้หมานอยู่เนาะค่ะเนาะเขาไปพอเห็ดผึ่ง เหลืองผึ่งตอง เห็ด นี่นะคะผึ่งอิหยังนี่ก็บอกบ่ถูกหมานอยู่ค่ะมื้อนี้
ผึ้งต้องผึ้งเหลืองผึ้งหวาน
ผึ่งรวมเนาะค่ะเนาะบอกง่ายๆคือผึ่งรวมหน้าขาวหน้าแลหน้าเขียว
เห็ดไข่
นี่จ้ะเห็ดไข่อยู่ข้างใต้หมดแล้วค่ะนี่นี่เห็ดไข่ จ้ะ มื้อนี้ก็ ขอฝากเนาะค่ะเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องอีสานบ้านนาพาลุยนำเด้อจ้าพี่น้องจ้า
ล้นกระตาเลยที่รถก็มี
เป็นกำลังใจให้กับช่องอีสานบ้านนานำเด้อจ้า จ้า พูนเห็ดขาว
ล้นตา
เห็ดขาวเบาฝน
ในรถก็มี
หล่นตาเด้อจ้าเห็ดขาวเบาฝนเก็บ ไปพี่น้องกลับบ้านจ้า ขอขอบคุณทุกกำลังใจทุก การติดตาม ทุกการรับชมเด้อจ้า วันนี้ขอตัวลาไปก่อนคลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ